สวัสดีครับ วันนี้พบกับ LINE เกมเศรษฐีนะครับ วันนี้ผมจะมาลุ้นเอ่อจี้เครื่องรางนะครับ จี้เครื่องรางหน้าหน้ากล่องนะ ตัวนี้กล่องละ สามสิบห้า บาทนะครับ ทั้งหมด สี่ กล่องนะครับ ว่ามันจะออกตามหน้าตู้ไหม หน้ากล่องไหมนะครับ จะมีไหมของอยู่หน้ากล่องเนี่ย นะครับ ซึ่งผมก็มีปืนหมัดสวิตช์แล้วก็ตัวนี้แล้วแหละ สอง ตัวนี้นะ น่าจะใช่นะครับ แต่ว่าผมจะมาลุ้นให้ดูว่ามันจะมีอะไรออกไหมนะครับนะ ผมก็ได้ทำการซื้อมาแล้วแหละนะครับซื้อมาแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สี่กล่อง สี่กล่องนี้ นะครับ ไปเลย ว่าเราจะได้เกลือหรือเปล่านะครับ เกลือป่าวะ อุ๊ย ไม่เคยเห็นนะ อันเนี้ย ไม่รู้ว่าดีไหม ผี อืม เฉยๆ ก็จีธรรมดา อ่า อันนี้ผมอ่านลวกๆหน่อยนะครับ อ่าฮะ ไม่ค่อย ไม่ได้จี้ท็อปอะไร นะครับ อืม เรื่องของฉัน มันดีป่าวะเนี่ย ปืนฟองสบู่หมี คือตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ บังคับ ฝ่ายตรงข้ามไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปยังแลนด์มาร์คของเรา ก็ มันไม่ได้ ฮิตอะไรกันขนาดนั้นนะ คิดว่า อันสุดท้ายครับ อันนี้เป็นแบบล้มละลายนะ ฮึบ โอ้ ดีไหมอ่ะ อันเนี้ย หมีทำลายเต่า เมื่อตกพื้น เมื่อตกที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำลายลูกเต๋า เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน เก็บค่าผ่านทางเพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนจะดีไหม แต่มันก็ไม่ได้ดีที่สุดนะ หรือเปล่านะครับ อันนี้ นะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดู ว่ามีอะไรมาบ้าง นี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ไม่รู้ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ฝากทุกคนตัดสินใจให้ดู อ่า ตัดสิน ตัดสินให้ด้วยนะ ว่า เกลือหรือเปล่า แต่ในความคิดผมคง เกลือแหละนะครับ วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ อีเวนต์นี้ผมไม่ปิดนะ แต่ว่าอีเวนต์รองเท้าผมปิดมาอยู่นะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะ ก็ใช้เพชรไปประมาณ สี่ห้าพัน เพชรนะครับ ไม่ได้เติมสักบาทก็โอเคอยู่ แต่ผมจะเก็บเพชรไว้รอลุ้น เอ่อ ตัวใหม่นะครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ อ้อ ขอ present หน่อย มีกิลนะครับ มีผมสร้างกิลมานะ เขาเรียกว่าอะไร สร้างบ้าน อืม ครอบครัวนะครับ ยังไงก็ฝากเข้ามาด้วยนะครับ สามารถเข้ามาได้เลยนะ ชื่อนี้นะครับ ชื่อนี้นะ ก็มีหลายคนนะครับ นี่มีตัวท็อปๆอยู่นะ คนเก่งๆก็มี คนที่เริ่มเล่นใหม่ก็มีนะฮะ เห็นไหม ยังไงถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกดเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็มีกลุ่ม ไลน์ให้ด้วยนะ สามารถพิมพ์ ไลน์ ไอ ดี ทิ้งไว้ในนี้เลย เดี๋ยวผมแอดเข้าไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เจอกัน ม้าที่ว่าเร็วยังแพ้ลานะครับ วันนี้สำหรับวันนี้นะ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ